เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมและเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda City ครับปี 03 สวยใสปิ๊งเลย ขายกันถูกๆเพียง 53,000 บาทเท่านั้นเอง 53,000 บาทก็หล่อได้ครับไปขี่กันหล่อๆได้เลยครับ เครื่องเกียร์ดีมากนิ่งเงียบ ขับดีครับสไตล์ Honda ขับดีวิ่งฉิว เกียร์ธรรมดา ขับสนุกครับไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเกียร์ด้วย ใช้น้ำมันนะครับใช้น้ำมัน ประหยัดสุดๆเลยนะครับ รุ่นนี้ประหยัดครับไม่มีปัญหาเรื่องการซด แต่รถยังสภาพดีครับสะอาดสมบูรณ์ทั้งภายนอกภายในภายในเบาะหนังยังสะอาดไม่ขาดไม่โทรม เบาะสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังเบาะพับได้นะครับ แอร์หนาวเล่มเอกสารครบไม่เคยแก๊สครับน้ำมันล้วนๆพิกัดดูรถอยู่อำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์นะครับท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีหมายเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ